Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Night Drive คืนหลอนซ่อนทางนะครับเป็นเกมคนไทยนะครับ หรือว่าอ่าเป็นเกมขับรถนะครับอ่าเจอเรื่องหลอนๆระหว่างทางไปอุ้มผางนะท่านผู้ชมนะเออแม่ฮ่องสอนนะครับใช่ไหมเออนะครับ เออนี่อุ้มผางนะครับ ก็เป็นเกมคอมนะเกมคนไทยนะครับท่านผู้ชมนะเออนี่ก็เป็นเส้นทางระหว่างไปอุ้มผางแล้วเราอาจจะเจอเรื่องหลอนๆระหว่างทางนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ก็สนุกนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างครับจะได้คลิปเป็นเกมคอมนะเกมคนไทยเองนะครับสนุกอยู่นะครับอืมเปิด วิทยุวิทยุได้ด้วย ว่าแต่เฮก อันนี้คือหมอกระหว่างทางนะ ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าไปซื้อมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะเกมนี้สนุกนะครับที่เขาเล่นกันฮิตๆกันใน TikTok เลยนะเกมนี้ อันนามันสิปเวเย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  โอเคเฮ้ยทำไมสีสีไอ้นี่เปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่ะอันนี้ป้ายนะวัดซับเหมียน วัดซับเหมียนแล้วก็ป้ายทุเรียนนนท์นะครับแล้วก็มวยไทยเออโคตรเท่ เอาว่ะนี่มันเส้นทางที่ไปอุ้มผางหรือเปล่านะคุณดูเมื่อกี้นี้ผมก่อนนั้นนะผมเล่นไปเนี่ยผมเจอเปรตด้วยนะคุณดูนะนี่ก็เวลาตีสี่นะครับศูนย์สี่ พี เอ็ม นะท่านผู้ชมนะไอ เอ เอ็ม เอ เอ็ม นี่คือตามหลักสากลก็คืออ่ามันจะมี เอ เอ็ม กับ พี เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม จะหลังเที่ยงวันไปเที่ยงคืนนะเอ้ยหลังเที่ยงคืนไปเที่ยงวันนะครับ เอ เอ็ม นะ เออส่วน พี เอ็ม จะหลังเที่ยงวันไปเที่ยงคืนนะครับท่านผู้ชมนะ เอ เอ็ม หลังเที่ยงวันไปเอ้ยเที่ยงเที่ยงคืนไปเที่ยงวัน พี เอ็ม หลังเที่ยงวันไปเที่ยงคืนเฮ้ยเราเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายนะเมื่อกี้นี่ศาลตะปูนะครับท่านผู้ชม เออก่อนหน้านั้นผมเจอเปรตไปแล้วนะ แต่ไอ้รอบนี้ผมจะไม่รู้ไปเจออะไรนี่เราขับมาตีห้าแล้วนี่มาตีห้าแล้วยังไม่เช้าเลยเหรอวะเฮ้ย อะไรวะ โคตรน่ากลัวนะบอกเลยเกม เว้ยเกือบเข้าข้างทาง ไม่มีอะไรนะนะผมว่าคิดว่านะ เปิดเรดิโอได้นะกด F เพื่อเปิดปิดไฟนะท่านผู้ชมนะ นี่ F เปิดปิดไฟนะครับ เออเราอาจจะปิดไฟเพื่อหนีหนีหนีผีก็ได้นะท่านผู้ชมนะ นี่อันนี้ทางโค้งอะเกมอาจเอออาจจะขับยากๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะนี่โค้งลอยซบไม่นี่ตรงนี้ ไปไป And the simple way อ้าวเปลี่ยนสีแล้วตรงนี้นะครับเป็นสี สีขาวเหรอ นี่ผมขับมาตีห้านี่จะถึงแล้วนะนี่คนดู โอเคไม่น่าจะมีอะไรนะเมื่อกี้นี่ผมเจอเปรตไปแล้ว <laughs> ตอนหนึ่ง เลี้ยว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 ว้าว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  ขับรถไม่ดูเลยเนาะลูกพี่ผมมีรถสวนด้วยนะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็เจอเหมือนกันหรือเปล่าวะ เอ๊ะ นี่ตีห้านะครับคนดู สี่ว่าโอเคไป โคตรีโคตรึงเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นทางออกนะมันให้เลี้ยวซ้ายนะทุกคนนะนี่เลยสารตะปูมาตรงนี้นะครับ เย้หกโมงเช้าจ้าเช้าแล้วเด้อ เช้านี้ยังอยู่บน ที่นอน นี่ไปอุ้มผาง <coughs> อุ้มผางน่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนนะท่านผู้ชมนะเอออย่างที่ผมน่าจะใช่นะมั้งคนดูคิดว่านะครับ ตึ๊บตึ๊บเปิดปิดไฟชิวๆครับเปิดเรดิโอได้ด้วยนะตรงนี้ฟังเพลงได้ ระหว่างทาง แต่ผมไม่เปิดดีกว่า คนดูเดี๋ยวลิขสิทธิ์ลง แน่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 หกโมงแล้วเด้อ เห็นจะมีอะไรเลย เราควรอยู่เลนนี้นะเมื่อกี้เนี่ยเจอรถเกือบสวนเกือบใส่กันกับรถเขาน่ะ สบายชิวๆครับแถวนี้ เดบสิบเวเย่เย่หกโมงแล้วหกโมงแล้วทำไมยังไม่เช้าวะงงนะเนี่ย นี่มันหกโมงเช้าแล้วเนี่ย แล้วขับไม่ถึงสักทีนะท่านผู้ชมนะอันนี้มันเป็นแบบวนเส้นทางเดิมๆนะคนดูแต่ว่ามันมีกุ๊กกุ๊กกูอยู่นะ อืม ไปมันดูรถดีๆนะคนดูนะโดนรถตอกอีกเมื่อกี้นี่ หกโมงละเด้อ เฮ้ยอะไรเมื่อกี้นี้ อ๋อเป็นควันเป็นควัน นี่เลี้ยวซ้ายนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค จริงๆเลี้ยวขวาก็ได้นะแต่เราเราไปซ้ายดีกว่า turn left นะถ้าคุณต้องการที่จะอะไรเนี่ย ไป เริ่มต้นใหม่นะครับ Press Press space bar to skip scene โอเค ตีหนึ่งครับไป วู้ฮู้ ขับไปเรื่อยๆนะครับคนดูเกมเดี๋ยวมันก็จะเจออะไรหลอนๆไปเองนะครับ ระหว่างทางนะฮะ แต่นานจังเลยวะ นานเหลือเกิน เสียงเกมโคตรชิวอะ มีแค่เสียงรถกับเสียงยางนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้เหมาะสำหรับใส่หูฟังนะท่านผู้ชม เพลงยังเพลงเดิมไหมนี่ โอ้ เปิดแต่เพลงงี้เนาะ ไป ไม่เห็นมีอะไรเลยวะเฮ้ยตอนนั้นผมเจอเปรตไปแล้วรอบหนึ่ง น่าจะประมาณช่วงตีหนึ่งตีสองมั้งผมคิดว่านะครับเกมนี้ถึงจะได้เจอนะครับ แต่นามาสิปเวโซกามาเบ โว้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 เขาจะตกเข่าแล้วนี่ เดี๋ยวตรุยนะฮะ นี่ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ ตีหนึ่งอยู่นะครับน่าจะเจอประมาณตีตีตีสองตีสามนะเฮ้ยไฟปิด เอ๊ หรือว่าเราต้องขับตรงไปตรงนู้นหรือเปล่าวะ เนี่ยมันบอกว่าอะไรนะเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ป้ายบอกว่าอะไรนะ อ่าเลี้ยวซ้ายถ้าคุณต้องการที่จะเห็น anomaly anomaly แปลว่าอะไรวะ เห็นสิ่งลี้ลับเหรอ anomaly แปลว่าอะไรวะ บางศัพท์ผมก็ไม่รู้นะ เออ ไปตรอไปตรออ้าว skip scene คืออะไรอีก ไปเลยจับ อ่ะทำไมมันเป็นตีหนึ่งอยู่เหมือนเดิมวะเฮ้ย อะไรฟ้า กัวทรีกัวตรึงเนี่ยขับไปเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะอะไรแดงๆตรงนั้น เอาว่ะเอาว่ะ เนี่ยกว่ามันมันนานนะกว่าจะได้เจอเออ หมอกแล้วควันหมอกแล้วควันจางๆทำไมภาพมันเป็นเส้นๆอย่างนี้วะเฮ้ย ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าดิฟได้ไหมคนดู ดิฟได้อยู่นะนี่เกมเกมมันดิฟได้ตึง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 เฮ้ย <laughs> อ้าว รวดล่วงลงเขาเฉยอ้าวตายเลยกู ว่าตายเฮก เอาใหม่ดิเอาใหม่ left mouse โอเค เฮ้ยเสียงเกมแม่งโคตรหลอนน่ะ ไป space bar to skip เหรอ skip this scene เหรอ ได้เหรอตรงนี้ โอ้เมื่อกี้นี้ผมอุตส่าห์ ขับรถแบบมุดไป มันให้เลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายวะคนดู เริ่มงงแล้วนะนี่เล่นมานานแล้วนี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานี่ฮะ ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่า เย่ เห็นมีเลยเลยวะเฮ้ยเกม อันนี้ผมซื้อมาร้อยกว่าบาทนะแต่เราพยายามจะขับรถตกไหลทางนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะแบบตุยแบบเมื่อกี้นี้ เปิดเพลงได้ไหม เฮ้ยมีแต่เพลงเดิมๆ ลองปิดไฟดูดิ ปิดไฟขับได้ไหม ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า อ่ะเปิดไฟ เงี้ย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  ไปเลยจ้าบ ง่วงก็จอดพักรถโอเค นี่ซ้ายซ้ายคนดูซ้าย สารตะบู บีบแต่ได้ไหม เย่ตีสองครับ เป็นเวลาตีสองแล้วนะ บ้าค่ะ เออขับมาไกลอยู่แล้วเนี่ยคนดู นี่เหมาะสำหรับการต่อจอยเล่นอยู่นะเกมนี้ผมว่านะครับ ตู่ตู่ตู่ เจออะไรหรือเปล่าพอดีผมอยากเจอ เฮ้ย ขับรถมาไม่เจออะไรนี่เหงาเลยนะ แต่เกมมันค่อนข้างเรื่อยๆนะเรื่อยๆเอื่อยๆนะครับถ้าใครอยากเจอก็แนะนำให้สกิปไปแบบช่วงท้ายๆเนี่ยจะได้เจอนะครับที่ผมเล่นนะ แต่พยายามอย่าขับรถตกนะแต่ขับรถตกนี่ตุยแบบเมื่อกี้นี่เลย เกมคนไทยนะนี่ หล่อที่นี่โอ้ย ซีบรานี่ซาบารุหรือเปล่าสีฟ้าอย่างนี้หรือฟลอด อ๋อมันเป็นชื่อสตูดิโอนะซีบรา มันเกมคนไทยป่าวะหรือหรือจะเป็นของฝรั่งวะคนดู ไม่รู้ผมว่าน่าจะคนไทยนะมันใช้ธีมไทยๆอ่ะ ไป แต่ถ้าโดนรถชนเมื่อกี้ผมก็น่าจะตุยเหมือนกันนะคิดว่านะแบบขับรถสวนกันนะ นี่ไม่มีอะไรเลย โอเคเราต้องเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยนะเมื่อกี้เนี่ยเราตีสองผ่านมาแล้วเปิดเพลงนี้ วุ้ยมีเพลงเดิมๆ อืมซ้ายผ่านสารตะปูนะครับ โอเค นี่ตีสามแล้ว เอาว่าแต่ในในเรื่องเล่ามันบอกว่าตีสามมักจะได้เจอนะ เจอสิ่ง ลี้ลับอยู่นะครับทางไปตอนอุ้มผางเลย เออลองขี่ดูก่อนนะครับว่าจะมีอะไรไหมนะตรงนี้ อ่ายาวๆครับบอกเลย บ้ากะ ไม่มีอะไรเลยไม่ถ้าเราขี่เจอมันก็จะมีแบบตามทางนะกุ๊กกุ๊กกูนะท่านผู้ชมนะ ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่า เห็นมีอะไรเลยวะเฮ้ย นี่ผมขับมาตีสามแล้วนี่ งานงานงาน แรงแรงซิ่ง เงียบกริบ มองกระจกหลังได้ด้วยนะคนดูนะ เห็นมีอะไรเลยพี่ นะครับอยู่ในเลนเราผมว่ามันน่าจะมีรถสวนมาแถวนี้แหละ ต้องระวังนะครับตรงนี้ จะช้าหน่อย เอ้ยไม่มีไม่มีเว้ย เอ้ยรอบนี้ไม่เจอว่าตีสามกว่าแล้วปกติตีสามผมจะต้องเจอแล้วนะ เอ้ยไม่มาไม่มาไม่โผล่ ดูดิดูดิ อ่าทีนี้ซ้ายนะครับ ยังไม่เจออะไรนะตอนนี้ สแวม ตีสี่จ้าไปครับ เข้าฝั่งนู้นมันก็จะแบบนับเวลาเรื่อยๆนะถ้าเราเลี้ยวซ้ายนะท่านผู้ชม โคตรเทโคตรตึง เห็นเจออะไรเลยเฮ้ย เกมแม่งหลอกลวงหรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เอารถชิวๆอยู่ตอนนี้ เฮ้ย มีคนคนดู เนี่ยมีคนตอนเนี้ยตีสี่นี่ผมเจอเจอคนว่ะ นี่ ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เอา ตีสี่เนี่ย <laughs> ตีสี่ทำไมมีคนมาอยู่ตรงนี้วะ แปลกๆ เห็นไหมไอ้รอบที่แล้วผมเล่นผมเจอปรีดตอนตีสี่อย่างนี้แหละอันนี้เจอคนไหมคนแปลกๆ ขับช้าๆขับช้าๆเพื่อนเดี๋ยวรถสวนมาใส่เรา อืม อันนี้ตรงนี้ไม่มีคนนะฮะ โอเค วู้ฮู้ นี่นี่ดิฟรถดิฟรถได้ ซ้ายละซ้าย ผ่านหมอกมาอีกครับอันนี้ตีห้าครับเออ มีอะไรเรือบ้างตรงนี้ ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่า มีตีห้าไม่น่ามีนะคุณดูเฮ้ย วัตตาเฮกอะไรอะ เมื่อกี้ อยู่ข้างทางเลย หันไปมองอีกทีหายไปแล้วคนดูเฮ้ย เกมแม่งเริ่มหลอนแล้วนะเปิดเพลงได้ไหมมีบทสวดพระไหม ไม่ได้มันเป็นเพลงเดิมๆอ่ะคนดู เอ๊ะเจออะไรระหว่างทางเมื่อกี้นี้วะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ตอนแรกเราเจอไอ้หนุ่มนั่นแบบ นั่งอยู่ในศาลานะตอนนี้เจอแบบกลางทางเลย <laughs> เมื่อกี้ที่ตัวอะไรวะคนดู เนี่ยตอนแรกไอ้หนุ่มนี่มันนั่งอยู่นี่ เนี่ย มันหายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง อุ้ยมีแต่รอยเลย หายไปอีกแล้ว มีแต่รอยเลือดเต็มเลยนะคนดู What the fuck คนตกเขาหรือเปล่าขับรถตกเขาหรือเปล่าแล้วแบบ เป็นวิญญาณสิงอยู่แถวนี้ บ้ากะ ยังอย่างหลอน เริ่มเจออะไรหลอนๆแล้วนะตอนนี้ ศาลาตรงนี้ไม่มีโอเค โอ้ระหว่างทางจะจัดเลยเมื่อกี้นี้เห็นแบบเต็มๆเลยนะท่านผู้ชมนะ โคตรน่ากลัวนะ ซ้ายหน่อยแล้วกัน ไปหกโมงเช้า วู้ฮู้ เย้ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละหกโมงแล้วนะท่านผู้ชมน่าจะเช้าแล้ว ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่า นี่ไม่น่ามีนะคนดูไม่น่ามีอันนี้รอบนี้ผมขี่ เนี่ยถ้ามีมันโผล่มาแล้วนะครับ ดูกระจกหลังมันด้วย <coughs> ไม่มีไม่มีรอบนี้โอ้โหชิวจัดเลยอ่ะแนะนำให้ใส่หูฟังนะเวลาเล่นเกมนี้ผู้ชมนะ แต่ระวังรถสวนมาด้วยเด้อรถมันเลี้ยวสวนอะไรมาชนกับเราเฮ้ยไม่มีบ้าอะไร อันนี้เจอยายแก่ๆว่ะคุณยาย คุณยายมาทำอะไรครับเนี่ย ไม่เดินกระเพกงั้นน่ะ จะจอดรถก็ยากเว้ยไอจอดรับก็ยากเว้ย ไปไปเรา ยายสปีดหรือเปล่าวะ ยายสปีด ไปครับ เอ๊ะ ได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย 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 โอ้ยมันชนรถเรา มันชนรถเรา เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยผี เฮ้ย คนดูดูกระจกหลังดูดิอุ้ยเออยาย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  เอ้ย คนดู ยายแม่งขี่รถมาชนเราเอ้ย ไม่วิ่งมาชนเรา เฮ้ย เฮ้ย ลงไงนี่ ลงไงนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรถติดลม เปิดเพลงนี้ เปิดเพลงโชว์ยายดิ ได้อีก ลงไม่ได้คนดู กูโดนยายล่ำแล้วคนดูตอนนี้ ลงไงวะ เฮ้ย น่ากลัวว่ะ เฮ้ยนี่ออกออกก่อนนี่มันออกคนดูนั่นไม่ได้คนดู <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะโคตรหลอนน่ะ เฮ้ยโอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมคืนหลอนซ่อนทางนะครับก็ตอนนี้ผมติดบั๊กแล้วติดบั๊กยายนะครับยายวิ่งมาชนรถเรานะครับเราลงไม่ได้นะครับ <laughs> ยังหลอนนะคนดูเออไปซื้อมาเล่นกันได้นะลิงก์โหลดลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำใหญ่ใต้คลิปนะครับเกมนี้เกมบนคอมนะสำหรับวันนี้พี่โค้ดก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง